ถ่ายแม่ค้าก่อน ได้
ได้ทะลักทะลัก
ไอ้แม่
30ค่ะขอบคุณ
สนใจมาอุดหนุนได้นะครับผม ว้าว อันนี้ไส้อะไรนะครับเนี่ย
พิซซ่าก็มีนะคะ พิซซ่าค่ะ
อ๋อ หน้าพิซซ่า ไส้พิซซ่า อ๋อกลิ่นนี่จะคล้ายกับแป้งพิซซ่าเลยนะครับ อ๋อมันขึ้นอยู่กับไส้ด้วยนะ อันนี้เป็นเชฟ
เอาค่ะ
ไส้พิซซ่า
ต้องใส่เส้นมายองเนสแล้วค่ะ
เรียบร้อยแป๊บเดียว
เรียบร้อยค่ะ
มันสดกรอบอร่อยทุกวันนะครับผม
ใช่ค่ะ
รับคนละครึ่งด้วย 25 บาท
5 บาทค่ะ
ราคาถูกๆนะ
ค่ะ
สุดยอดมาก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เชฟ ไม่ใช่
ซอสพิซซ่าก็มีค่ะ สีชมพู
<laughs> อยากดู อยากดู
เป็นแป้งเรนโบว์
<laughs> นี่ อ๋อ นี่จะสำหรับเด็กๆก็จะมีสีสันนิดนึง
ใช่ค่ะแป้งเรนโบว์
สำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ นี่ อ๋อ เขาชอบแบบนี้ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าแป้งเรนโบว์ใช่ไหมครับ
ใช่
สำหรับน้องๆหนูๆนะครับ มาเลย จัดไป2ถาดเลยนะ หอมๆ
อันนี้เป็นชาโคค่ะ
อ๋อ นี่แป้งชาโคนะครับ
อ้าว กระทะไหม
<laughs> ยำให้
เขาเรียกอะไรนะครับ
ครับ แป้งชาโค
อ๋อเราเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
ชาโคใช่ใช่
ชาโคเรนโบว์
อ๋ออ๋อ
ผมเรียกว่ากระทะไหม
นะคะมา
หอมนะโอ้หอมเนาะ
อืม
เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป
ครับ ต่อไปจะใส่ไส้แล้วนะครับเฮีย
ไส้ อะไร
แฮมชีสไส้กรอก
แฮมชีส ขายอย่างนี้ต้องมีอะไรนะแฟรนไชส์ป่ะครับ อ่ะ
<laughs>
ต้องไปเรียนด้วยต้องซื้อสูตรเขาด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะกำลังจะเริ่มทำ กำลังจะเริ่ม สอน
อ๋อกำลังจะ
กำลังจะ
เปิดแฟรนไชส์
เริ่มธุรกิจใหม่ <laughs> กำลังจะเริ่มธุรกิจใหม่
ใช่ ต่อยอด ครับ
มาดูวิธีการทำกัน
ครับวิธีการทำ
เฮ้ยหอมจังเลยอ่ะ
หอมทะลุกล้องเลยนะครับ
อืม
สำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะมาอุดหนุนนะครับผม เครปเงินล้านนะครับผม แวะมาอุดหนุนได้ที่ รามคำแหง166 ตลาดธารกรแยก4ครับผมขายอยู่ติดกับร้านทุเรียนร้านเฮียรักเลยนะครับผม
เฮียรักไม่มาก็จะอยู่ตรงเฮียรัก
อ๋อจะอยู่ตรงนี้
อ่า อยู่ตรงนี้แหละซองนี้แหละใกล้นี่แหละมาเจอเลยนี่คืออะไรครับแม่ค้า
ของล็อกนี่นะครับผม มาด้วยกัน
ชีสค่ะ
ชีสอ๋อนี่ ราคาย่อมเยานะครับ25 บาท เพิ่มไส้อีกไส้ละ5 บาท แต่ราคาเริ่มต้นที่25 บาท แฮมชีส
อยู่นอกกล้องเราก็ใส่เยอะแบบนี้นะคะ
<laughs> ใส่เยอะปกตินะครับผมใช่
ใส่เยอะปกติค่ะ
ไม่ใช่แค่หน้ากล้องนะ ปกติก็ใส่แบบนี้
ตามไปด้วย
แฮม
แฮมค่ะ
บ้านเขาเป็นยังฮอทดอก
ฮอทดอก
<laughs> ฮอทดอก
แต่เคฟเขาเรียกอะไร
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกเหมือนกันแหละ
มะเขือเทศมายองเนสนะคะ ได้
ว้าว ว้าว
ต่อไปลูกค้าประจำนี่ลูกสาวเฮียรักแน่นอนเลย
ใช่เลยเพราะว่า
เออวันนี้จะซื้อไปให้กินให้อยู่
ไปกินบ่อย
ถ้ามาต้องกินทุกวัน
เออ ใช่ครับเนี่ยต่อไป
แหมน่าอร่อยนะ
ครับ สีสัน
อลังการ
นี่ครับสวยงามมาก
อืม
ตากลมก่อนไว้ให้แห้งมันจะแข็ง
มาดูเนี่ยมาดูเนี่ย
มันจะกรอบ
มาดูดำๆอะไรนะอะไรนะ
มาดูดำๆ
ชาโค
เออ
ชาโค
เออเออ
ชาโคครับแป้งชาโค
ไม่ให้เราไม่รู้จริงๆนะคนไม่กินก็ไม่รู้นะ
ครับใช่ผมไม่รู้ <laughs> ได้ อ๋อมันมีแป้งแบบนี้ด้วยมัน แต่ละแป้งมันก็เลือก ไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ เด็กๆก็จะชอบสีๆหน่อย
อ๋อ
นี่
ถ้าสำหรับผู้ใหญ่กินอย่างเรากินก็แป้งธรรมดา <laughs> แต่สำหรับเด็กเขารู้เลยนะ
อืม นี่
นี่สวยมากออกมาแบบนี้
หน้าตาออกมาอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณมาก แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมกับ เครปเงินล้าน นี่
ไม่ของหนูค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้พามาดู มากินเชฟญี่ปุ่นนะครับผม
เชฟเงินล้านจ้ะ
เชฟเงินล้าน
ข้างร้านเฮียละ
ขายอยู่ข้างร้านเฮียรักนะผมพิกัดตลาด รามคำแหงเหมือนกันครับผม
เอาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
อร่อยมากครับไส้เยอะมากอร่อยมากเจ้านี้
ดูแม่ค้าทำ รับกันโดยเฮียรักนะครับผม
ซื้อกินทุกวันอ่ะ
ไส้อะไรอร่อยสุดครับ
ก็จะเป็นฝอยทองกล้วย
ฝอยทอง
พริกเผาไก่หยอง
ครับผม
เมนูแนะนำ
ราคาเท่าไหร่ครับแต่ละอันเนี่ย
สองไส้25 บาทค่ะเพิ่มไส้ละ5 บาท
อ๋อราคา
ราคาไม่แพง
กันเองไม่แพงนะผมรับโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ
รับค่ะรับทุกอย่างเลย
แวะมาอุดหนุนได้เลยเดี๋ยวนี้นี่
ราคาถูกไส้แน่น
ไส้นี้นะครับ25 บาทเพิ่มไส้ ไส้ละ5 บาท
สั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ
นี่
ตั้งอยู่ซอยรามคำแหง166นะ
แยกที่สี่ขายอยู่ติดร้านทุเรียนร้านเฮียรักเลยนะครับผมเฮียรักรับประกันกินทุกวัน
ราคากัน
ทุกวันทุกวันได้เยอะอร่อยดี
<laughs>
หอมไปถึงปากซอยอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เมนูเฮียรับ
<laughs> เมนูเฮียรัก
นี่อะไร
เฮียรักชอบกินไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
ฝอยทองไก่หยอง
ฝอยทองไก่ยอง
No อะไรนะ
โนช็อกโกแลต
No ช็อกโกแลต
เนาะ <laughs> นี่
ไม่ชอบช็อกโกแลต
25 บาท
25 บาท ของไส้25ขายทุกวันไหมครับที่เนี่ย
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะครับ มาแวะมาอุดหนุนได้นะจ๊ะ
เครปเงินล้าน
เครปเงินล้าน
เชฟเงินล้านเชฟญี่ปุ่นเงินล้าน
ราคาถูกอร่อยไส้แน่น
เน้น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยลูกชีส
เยลลี่ค่ะ
เยลลี่ ต่อเลยนะครับเอา ฝอยทองแล้วก็เยลลี่
อันนี้เมนูเฮียรับ
เมนูเฮียรักเรียบร้อย
จัดไป
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
ว้าว
นี่ครับของแท้
ของแท้
รู้จักว่าเลิก เอาใส่ยัง ฮะ
ไอ้ลูกกลัวอ้วน
เฮ้ย หุ่นกำลังดีอะสิ ประเดิมให้เลยเฮียรักประเดิมร้านให้เลย
ประเดิม
มัน ขายอยู่ติดร้าน ทุเรียนร้านเฮียรักเลยนะเจ๊จะมาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับผม
ใช่ค่ะ สั่งไลน์แมนโรบินฮูดได้นะคะ
เชฟเงินล้าน ไลน์แมนบลูทูธได้ รับคนละครึ่งด้วยเนี่ยดูไส้เน้นๆเลย
ทำเลยครับ
เฮียรักกินโชว์หน้าร้านเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ขายของนี่ต้องมีขายออนไลน์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ควบคู่กันตามยุคตามสมัย ราคาก็ พอกินครับ สำหรับเด็กๆน้องๆก็ ชอบมาก
กับเยลลี่นะคะ
ครับผม
ราคาถูกเน้นคุณภาพ
นะครับ
ราดช็อกโกแลตหรือนมดีคะ
ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฝากกดติดตามกด subscribe ได้ครับผมแวะมาอุดหนุนได้นะครับกับเครปเงินล้านนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ นี่